นี่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเป็น GaN2 และยังเป็นอะแดปเตอร์รวมทั้ง power bank ด้วย มีตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยชาร์จครบจบทุกอย่างเลย ขนาดแค่ฝ่ามือแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ความหนาประมาณนี้ คือเจ๋งมาก ๆ เลยเพราะมันเป็นที่ชาร์จแบบ GaN2 นะ ซึ่งก็จะเป็น power bank ที่มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมโดยกรณีถ้าเราใช้เป็น wall charge แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะปล่อยกระแสไฟได้สูงสุดถึง 60 วัตต์เลย แล้วก็เป็น fast charge แบบ PD ด้วย ถ้าเราเสียบชาร์จ 2 ช่องนี้พร้อมกันนะครับ ก็จะแบ่งกันไปช่องละ 30 วัตต์ แต่ถ้าเสียบช่องเดียวออกมา 60 วัตต์เลย ซึ่งก็จะเป็นพอร์ต USB Type C ทั้ง 2 พอร์ตเลย แต่ถ้าเป็นกรณีที่เราใช้เป็น power bank ตัวนี้ครับก็จะปล่อยกระแสไฟอยู่ที่ 40 วัตต์ แต่ถ้าใช้การเสียบชาร์จทั้ง 2 ช่องนะครับก็จะเป็นช่องละ 20 วัตต์ และด้านข้างของเครื่องนะครับสามารถดูสถานะของไฟได้ง่ายแค่แตะตรงนี้เอง ก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับ สถานะไฟเนี่ยถ้าเป็นไฟเต็มเนี่ยสีฟ้าเนี่ยนะครับก็จะมาถึงเส้นตรงนี้เลย ตัวความสว่างของไฟก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งเวลาเราจะชาร์จนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะมีไฟ LED ตรงนี้ด้วย ก็ใช้เป็นไฟฉายในตอนที่เราจะไปหาปลั๊กเสียบในตอนกลางคืนนะครับ บางทีเราจะไปเสียบปลั๊กชาร์จในตอนกลางคืนเนี่ยก็หาปลั๊กไม่เจอตัวเนี้ยก็จะทำให้ส่องไฟหาปลั๊กได้เลยง่าย ๆ เลย เวลาเสียบใช้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟ คือจ่ายไฟทั้ง 2 พอร์ตนี้นะครับ แล้วก็ยังชาร์จไฟในตัวไปด้วย หากเสียบเครื่องอยู่ก็จะชาร์จเครื่องก่อน จากนั้นแล้วจึงสลับไปใช้แบตเตอรี่ของ power bank โดยอัตโนมัติหลังจากชาร์จเต็มแล้ว ซึ่งเวลาถอดออกก็จะกลายเป็น power bank เอาไปใช้ต่อได้เลย ขนาดคือเล็กมาก ๆ นะครับ อยู่ที่ขนาด 8 เซนคูณ 7.5 เซนเท่านั้นเอง ส่วนด้านหนาเนี่ยจะหนาอยู่ที่ 3.2 เซนเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะลองทดสอบเสียบชาร์จนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเสียบแค่อุปกรณ์เดียวก่อน อีกสายหนึ่งยังไม่เสียบนะครับ จะดูว่าเป็น 60 วัตต์หรือเปล่า ตัวนี้นะครับ power bank ของผมเนี่ยรับที่ 60 วัตต์ ตัวนี้ก็จะเป็น 60 วัตต์นะครับ ขึ้นมาแบบโหดๆเลย 60 วัตต์ แล้วเดี๋ยวเราลองทดลองนะครับ เสียบอีกตัวหนึ่งชาร์จเอาไว้ ชาร์จ 2 เครื่องพร้อมกันมาดูที่ค่านะครับ ก็เป็น 31 30 วัตต์ประมาณนี้นะครับ ตรงสีแดงๆตรงนี้ข้างด้านล่างนี่นะครับ ทีนี้เราจะลองถอดปลั๊กออกนะครับ ใช้เป็น power bank เนี่ยจะปล่อยไฟยังไงนะครับ เขาบอกว่าถ้าใช้เป็น power bank เนี่ยจะปล่อยไฟที่ 40 วัตต์ คือถ้าเสียบ 2 อันพร้อมกันเนี่ยก็จะอย่างละ 20 นะครับ เสียบ 2 เครื่อง ก็จะขึ้น 20 ตามที่เขาบอกเลย แต่ถ้าเดี๋ยวเราถอดโทรศัพท์มือถือนี้ออก นี่นะครับ ตรงสีแดงๆด้านล่างนะครับ จะขึ้นว่า 40 วัตต์ ฉะนั้นพอใช้เป็น power bank แล้วก็ชาร์จที่ตัวเดียวเนี่ย ก็จะสูงสุดที่ 40 วัตต์ โดยรวมก็ถือว่าดีมาก ๆ เลยนะครับ ตัวนี้คือมีตัวเดียวเนี่ยครบจบเลย ถ้าใครสนใจ power bank adapter ตัวนี้นะครับ ที่ล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และในข้างหน้าไว้สาระในช่วงสาระรีวิว จะไปรีวิวอะไรอีกเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ